สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Story นะครับวันนี้ก็มีข่าวข่าวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Nubia Z60 Ultra นะครับ Nubia Z60 Ultra เป็นมือถือเรียบกล้องครบสเปคแรงนะครับผม เรามาดูนะครับว่าทาง Nubia มีอะไรมาให้เราได้ทดลองใช้หรือว่ามาให้เราได้จับจองใน รุ่นใหม่นี้นะครับ ในที่สุดเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ Nubia Z60 Ultra ซึ่งเป็นมือถือเครื่องเรียบที่มีจุดเด่นในเรื่องของการใช้กล้องครบทุกระยะ เรียกว่าทั่วโลกนั้นต้องอิจฉากับสเปคนี้ การออกแบบของ Nubia Z60 เน้นความเรียบง่ายกับหน้าจอด้านนอกใหญ่ถึง หกจุดแปด นิ้ว และด้านหลังออกแบบให้เรียบและกล้องครบครัน ซึ่งด้านหลังนั้นมี สาม สีให้เลือกคือ สีดำ สีครีม และสีฟ้า Starry Night ที่เหมือนงานศิลปะดังภาพวาดเอาไว้ รายละเอียดสเปคคร่าวๆของ Nubia Z60 Ultra หน้าจอของเครื่อง หกจุดแปด นิ้ว เป็น AMOLED พร้อมกับความสว่าง ด้านหน้า หนึ่งพันห้าร้อย นิตส์พร้อมกับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหน้าแบบซ่อนในจอความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมพิกเซลในหน้าจอ สี่ร้อย พี พี ไอ ขุมพลัง ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปด Gen สาม เป็น ซี พี ยู ตัวแรงเลยนะครับ Snapdragon แปด Gen สาม พร้อมกับระบบระบายอากาศจัดเต็มทั้ง Vapor Chamber ขนาดใหญ่ พร้อมกับระบบระบายอากาศแบบ Super Conducting Nano Carbon Fiber มาดูแรมกันนะครับ แรมก็จะมี แปด และก็ สิบสอง สิบหก ยี่สิบสี่ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ความจำของเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิก และก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก และก็มีถึง หนึ่ง เทราไบต์ แบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ กล้องหลัง สาม ตัวดังนี้ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล จาก ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดร้อย เอฟ หนึ่งจุดหก ขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตร กล้องมุมกว้าง ขนาดเลนส์ สิบแปด มิลลิเมตร พร้อมกับกันสั่น สาม แกน ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องซูมระยะ แปด มิลลิเมตร บวก โอ ไอ เอส ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล จาก โอ วี หกสิบสี่ บี แบตเตอรี่ให้มา หกพัน มิลลิแอมป์รองรับ กำลังชาร์จไฟ แปดสิบ วัตต์ ระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ บวก MyOS สำหรับมือถือรุ่นนี้มีการเปิดสั่งจองแล้ววันนี้พร้อมส่งมอบ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ ราคาเริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองหมื่น บาท ส่วนในประเทศจีนจะมีรุ่นแรม ยี่สิบสี่ กิก และก็ หนึ่ง เทราไบต์ ให้เลือกเช่นเดียวกัน ดังนั้นเรียกว่าการเปิดตัวครั้งนี้เกินคาด ถือว่าเกินคาดสำหรับ Nubia รุ่น Z60 Ultra ใครที่สนใจรุ่นนี้ก็ติดตามรอข่าวนะครับว่าจะเข้ามาไทย วันไหนเดือนไหนนะครับ เพราะว่าเขาได้บอกว่าขายในบางประเทศเท่านั้นนะ ไม่รู้ว่าทางไทยเราจะเอาเข้ามาหรือเปล่านะครับสำหรับรุ่นนี้ Nubia Z หกสิบ Ultra นะครับ มือถือก็ถือว่า ทำหน้าตาออกมาได้สวยงามเลยนะครับ กล้องด้านหลังสเปค ก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ ราคา ตอนนี้ก็ประมาณ สองหมื่น บาท หรือว่า ห้าร้อย หกร้อย ดอลลาร์นะครับ ติดตามข่าวสารนะครับว่า รุ่นนี้จะเข้ามาหรือเปล่านะครับในไทย ใครที่สนใจ Nubia นะครับ ใครที่เป็นแฟน Nubia ก็ติดตามข่าวสารกันต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้มาแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบกันเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือว่ารุ่นอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ ก็เป็นรุ่นของ Nubia Z หกสิบ Ultra นะครับสำหรับวันนี้ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac Story ไว้ก็แล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ